ซีเกมที่กัมพูชา 5-7 พฤษภาคม 2566 คาดว่ากัมพูชาสร้างหมู่บ้านนักกีฬาเสร็จไม่ทัน มหกรรมกีฬาอาเซียนกัมพูชาระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 คาดว่ากัมพูชาสร้างหมู่บ้านนักกีฬาเสร็จไม่ทัน โดยมีแผนจะใช้ทาวน์เฮาส์3ชั้น และให้นักกีฬาอยู่ 14 คน นอกจากนั้นความพยายามที่จะเป็นเจ้าเหรียญทอง จึงพยายามบรรจุกีฬาต่างๆ รวมถึงการแก้กฎกติกาจึงทำให้เกิดดราม่าไม่หยุดยั้ง ความพยายามที่จะบรรจุกุนขแมร์กีฬาการต่อสู้ของกัมพูชา ข่าวว่ามีชาติต่างๆ ส่งไม่ครบ4ชาติ ตามกฎของซีเกม คาดว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ สโลแกนของซีเกมครั้งที่ 32 จัดที่กัมพูชาระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 สโลแกนคือ ใช้ชีวิตเหมือนเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยตามชมตามเชียร์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ เพจดังเขมรกล่าวหาบัวขาว อิจฉากุนขแมร์เพราะว่าดังกว่ามวยไทย เพจดังกล่าวเพิ่มบอกต่างชาติเริ่มเข้าใจ สาเหตุชาติอาเซียนพยายามแบนกุนขแมร์ดราม่ามีอย่างต่อเนื่องระหว่างกุนขแมร์กับมวยไทย ล่าสุดเพจ Facebook กัมพูชาเวิลด์กุนขแมร์เพจดังเขมรได้กล่าวอ้างถึงยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ ที่บอกว่าบัวขาวเป็นคนขี้อิจฉา เขาโกรธที่กุนขแมร์เป็นที่นิยมมากกว่ามวยไทย ซึ่งพวกเขาขโมยมาจากกัมพูชา กุนขแมร์เป็นต้นฉบับที่ดีที่สุด นอกจากนั้นยังโชว์ภาพ capture บัญชายิม เฟซบุ๊กของบัวขาว ว่าได้เข้ามาชมการแข่งขันกุนขแมร์ผ่านไลฟ์สดมาลงอีกด้วย รายงานข่าวแจ้งว่าในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 วันที่ 5 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 66 นี้ ทางกัมพูชาก็พยายามบรรจุกุนขแมร์เข้าไปด้วย แต่มีชาติมาสมัครไม่ถึง 4 ชาติถือว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ คนญี่ปุ่นรู้จักบัวขาวเท่านั้น ตอบชัดรู้จักมวยไทย แต่ทำหน้างงเมื่อถามถึงกุนขแมร์หลังจากคนกัมพูชาเคลมว่ามวยไทยมีต้นกำเนิดมาจากกุนขแมร์ทำให้ครูมวยไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอดไม่ได้จึงไปถามคนญี่ปุ่น เนื้อหาในคลิปบอกว่าเขาเป็นอดีตนักมวยไทยที่หากินอยู่ในประเทศญี่ปุ่น และได้รับข่าวสารดราม่ามวยไทยกับกุนขแมร์เขาเองในฐานะนักมวยและก็เป็นครูมวยไทยที่ญี่ปุ่นด้วย ยอมรับไม่ได้กุนขแมร์ ไม่มีคนญี่ปุ่นรู้จักเลย ซึ่งในคลิปนี้เขาต้องการนำเสนอมุมมองของเขากับคนญี่ปุ่น เขาจึงสอบถามคนญี่ปุ่นที่มาซ้อมมวยที่โรงยิมว่ารู้จักกุนขแมร์หรือมวยเขมรไหมญี่ปุ่นทำหน้างง ไม่รู้จักกุนขแมร์เลย ซึ่งต่างจากมวยไทยที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบและก็รู้จักเป็นอย่างดี สามารถเอ่ยชื่อนักมวยได้หลายคน เช่น บัวขาวบัญชาเมฆ รถถังจิตเมืองนนท์ และครูมวยท่านนี้ยังอธิบายเกี่ยวกับมวยไทยได้ด้วย ไม่กลัวถูกแบน ยังไงก็จัดกุนขแมร์ ในซีเกม 2023 เผยชื่อ 6 ชาติพร้อมร่วมแข่งขันเจ้าภาพซีเกมกัมพูชา ยังคงแสดงจุดยืนว่าจะไม่ใช้ชื่อมวยไทยในการจัดการแข่งขันหนนี้ โดยจะใช้ชื่อว่ากุนขแมร์ซึ่งถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทน ถึงแม้จะถูกคัดค้านจากสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ IFMA ที่ออกมาประกาศสั่งแบนทุกชาติหากเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ทำให้หลายชาติลังเล แต่กัมพูชาก็ยังยืนยันที่จะจัดการแข่งขันต่อไปตามเดิม ล่าสุด สหพันธ์กุนขแมร์นานาชาติ KIF ได้ออกมาแถลงการว่ามี 6 ชาติเข้าร่วม ได้แก่กัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และมาเลเซียจะส่งชื่อเร็วๆนี้ โดยพวกเขาไม่กลัวการถูกแบนจากใครหน้าไหน ซึ่งข้อเท็จจริง สมาชิก IFMA ประกอบด้วยมาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย ไม่มีกัมพูชานะจ๊ะ ที่มาของดราม่ากุนขแมร์ข้ามปี กัมพูชาไม่จ่ายค่าตัวบัวขาวบัญชาเมฆ 2.7 ล้านบาท ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน 2565 จนถึงปัจจุบัน การเบี้ยวหนี้ในครั้งนี้เกิดจากการเชิญบัวขาวไปชกในรายการ World Fight Series ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาบอกว่าไม่เกี่ยวกับกัมพูชา ให้ไปทวงกับฝ่ายจัดการแข่งขันเองเพจบัญชาเมฆยิมได้ออกมาไล่ไทม์ไลน์ดราม่ากุนขแมร์สู่หนี้ 2.7 ล้านบาท ไล่ที่มาที่ไปตั้งแต่ 30 มิถุนายน 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยเริ่ม 30 มิถุนายน 2565 เปิดแถลงข่าว World Fight Tournament ที่กรุงพนมเปญ มีจุดประสงค์โปรโมทกุนขแมร์และการท่องเที่ยวประเทศเขมร โดยงัดหลักฐานว่าเป็นการทำงานของภาครัฐ MOU โดยหน่วยงานของรัฐ เอกชน มีรัฐมนตรี คณะกรรมการกีฬาสหพันธ์มวยรวมทั้งคนชื่อโทนี่ ดราม่ากุนขแมร์และดราม่าการเบี้ยวหนี้ 2.7 ล้านบาท ฮอนดะ no สน no care กุนขแมร์งัดข้อมวยไทย ขนนักเตะกัมพูชาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทย คิดการใหญ่หวังเหรียญทองซีเกม ฟุตบอลชายครั้งที่ 32 ที่กัมพูชา เคซุเกะฮอนดะกุนซือฟุตบอลทีมชาติกัมพูชาตั้งหน้าตั้งตาที่จะสร้างผลงาน ท่ามกลางความขัดแย้งกุนขแมร์ที่คนกัมพูชาพยายามสร้างกระแสว่าดีกว่าอันตรายกว่ามวยไทย ฝึกซ้อมที่ไหนก็ได้ เก็บตัวที่ไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ประเทศไทย ด้วยความพรั่งพร้อมของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นระบบไทยลีก สนามซ้อม ฟิตเนสออกกำลังกาย บรรยากาศการพักผ่อนอาหารอร่อยและราคาถูก รวมทั้งสัมพันธภาพที่ดีระหว่างไทยกับญี่ปุ่น โค้ชญี่ปุ่นมาทำงานที่ประเทศไทย นักเตะไทยก็ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น การเลือกเก็บตัวที่ประเทศไทยของเคซุเกะฮอนดะทำเอาหัวใจของคนกัมพูชาเจ็บจี๊ดๆไม่รู้ว่าเคซุเกะฮอนดะอดีตกองกลางทีมชาติญี่ปุ่น จะฟันฝ่ากระแสกุนขแมร์งัดข้อมวยไทยไปได้มากน้อยแค่ไหน นักชกกุนขแมร์กัมพูชา หวังลบความผิดหวังซีเกมเวียดนาม คว้าทองซีเกมครั้งที่ 32 2023 ที่กัมพูชา พรหมสำนังนักชกกุนขแมร์ทีมชาติกัมพูชา ประกาศกร้าวขอคว้าเหรียญทองซีเกม 2023 เท่านั้น เขากล่าวว่าเขาซ้อมหนักมาก หลังพลาดทำได้แค่เหรียญทองแดงในครั้งที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2566 ความเคลื่อนไหวซีเกม 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ หนึ่งในกีฬาที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือกุนขแมร์ ที่เขมรเปลี่ยนชื่อจากมวยและบรรจุลงแข่งขันทำให้เกิดดราม่ามากมาย จนไทยไม่ส่งเข้าแข่งขัน พรหมสำนังคือความหวังของกุนขแมร์เหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ ผมซ้อมหนักตั้งแต่ซีเกมที่เวียดนาม เป้าหมายของผมคือการคว้าเหรียญทองให้กับกัมพูชาในซีเกมปีนี้ พรหมสำนังฮีโร่กุนขแมร์กล่าว